ปกติก็คือพี่ไปคุยกับเซลล์คนอื่นอะไรเงี้ยผ่านไปสักประมาณ สองสาม วันอย่างเงี้ยก็ตอบมาพี่ว่าพี่กู้ไม่ได้นะอะไรเงี้ยพี่กู้ไม่ถึงแล้วเซลล์ก็จะเงียบไปเลยไม่ได้ติดต่อกลับมาว่าเออพี่อันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปติดที่คุณโบ แนะนำบอกว่าโบสามารถช่วยพี่ได้นะให้คำปรึกษาพี่ได้ก็คือดีใจมากเลยที่คุณโบสามารถ ทำให้ฝันพี่เป็นจริงได้ <laughs> ค่ะสวัสดีค่ะชื่อไอซ์นะคะซื้อบ้านกับ Bangkok Asset หมู่บ้าน แลนซิโอคิดค่ะซื้อกับคุณโบค่ะ ค่ะที่อยู่เดิมก็คืออยู่บ้านบ้านเดี่ยวนะคะแต่ว่าเป็นบ้านญาติก็คือจะเป็นคอนโดซะเยอะอะค่ะคอนโดจะอยู่ข้างๆบ้านเยอะมากอย่างเงี้ยค่ะรถเข้าออกนี้จะจอดเยอะมากก็จะแบบพลุกพล่านนิดนึง ค่ะ คือเหตุผลหลักก็คือญาติเขาต้องการย้ายเข้ามาอยู่ด้วยมันก็จะแบบแออัดมากอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีครอบครัวน้าแล้วก็ครอบครัวของน้องน้องชายแฟน แล้วก็จะมีครอบครัวพี่ก็คือก็หลายคนแล้วก็มีพ่อแม่อีก ก็เลยอยากได้บ้านเพื่อมาแยกตัวมาอยู่กันเองอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูราคาว่าเราสามารถกู้ได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากมีที่จอดรถ ที่จอดรถเพราะว่ารถหลายคันเด็กๆก็อยากให้มีแบบว่าที่พักผ่อนบ้างวิ่งเล่นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าอยู่บ้านเก่าก็คือมันจะไม่มีที่วิ่งเล่นเลยค่ะจะมีแค่บริเวณบ้านอย่างเดียวไม่มีสนามไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากขี่จักรยานอยากออกมาวิ่งข้างนอกอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็คือพี่จะ search เน็ตดู search เน็ตดูว่าหลังไหนบ้านเป็นบ้านเดี่ยวราคาเราพอได้อย่างเงี้ยก็จะโทรไปตามที่เขาเขียนไว้ก็คือโทรโทรไปหลายที่อยู่เหมือนกันขอดูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณ สี่ห้า เดือนเซลล์ก็คือประมาณว่าให้มาดูนะคะให้มาดูบ้านแล้วก็ให้พี่ลองยื่นคำนวณนะคะว่ารายได้พี่จะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยสมมติว่าพี่ดูบ้านเอาไว้สักสามล้านกว่าอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะคำนวณให้พี่ว่าพี่มีรายได้อะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผ่านไปสักประมาณ สองสาม วันอย่างเงี้ยก็ตอบมาพี่ว่าพี่กู้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยพี่กู้ไม่ถึงอ่าเป็นเพราะว่าแฟนพี่อะทำงานไม่ใช่ทำงานแบบว่าประจำอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นงานแบบว่าเหมือนขนส่งมันจะไม่ไม่ประจำก็คือจะได้ไม่ถึงไม่เต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่อะกู้ไม่ได้เพราะว่าชื่อพี่อะก็ไปติดผ่อนรถบ้างก็คือชื่อพี่ก็จะเต็มวงเงินพี่ก็จะเต็มแล้วเซลล์ก็จะเงียบไปเลยไม่ได้ติดต่อกลับมาว่าเออพี่อันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือบอกว่าให้พี่ลองดูหลังอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่าก็คือไม่ได้แนะนำ เออพี่ก็เลย อ่ะหาหาไปเรื่อยๆหาในเน็ตเอาราคาที่แบบว่าอ่ะพอได้อย่างเงี้ยเครียดมากเพราะว่าพี่จำเป็นจะต้องย้ายแหละจำเป็นจะต้องออกจากบ้านเพราะว่าจะมีครอบครัวอื่นเข้ามาอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือห้องมันก็จะไม่พอ ตอนแรกอ่ะก็คือพี่อ่ะดูบ้านไว้เหมือนจะเป็นหมู่บ้านชวนชื่นน่าจะใช่มีมีเบอร์อยู่ใต้ล่างพี่ก็เลยลองโทรไปลอง add ไลน์ก็ไปติดที่คุณโบพี่ก็แค่ถามว่าประมาณว่าบ้านหลังนี้ราคาเท่าไหร่เพราะมันไม่ขึ้นราคาพี่ก็เลยถามว่าอันนี้ราคาเท่าไหร่คุณโบก็จะบอกมาว่าอ่าหลังนี้เท่านี้หลังนี้เท่านี้ก็มีส่งข้อมูลมาให้พี่ว่าอ่ามีบ้านตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยบอกว่าอ่าพอดีราคามันสูงไปพี่อ่ะกู้ไม่ได้กู้ไม่ผ่านคุณโบก็เลยบอกว่าอ่ะเดี๋ยวโบลองดูบ้านให้อีกทีนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่ก็คือหาหาที่อื่นด้วยพี่ก็ไม่ได้สนใจว่าเออคุณโบจะติดต่อมาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านมันราคาน่าจะสูงอยู่ตอนนั้นเหมือนแบบว่าสุดท้ายแล้วเซลล์เดิมหลังเดิมที่พี่ดูไว้คือพี่บอกว่าพี่อ่ะกู้ได้ไม่ถึงพี่จะต้องลองไปกู้เองที่ธนาคารธอสพี่ก็เตรียมเอกสารจะไปยื่นกู้แต่ว่าเย็นนั้นพอดีคุณโบโทรมาพอดีเลยพี่มีบ้านหลังนี้นะราคาเนี่ยเขาลดลงราคามันอยู่ประมาณเท่านี้อะไรเงี้ยพี่ก็เลยถ้างั้นยังไม่ยื่นขวาไปดูคุณโบก่อนคุณโบก็คือให้ความเชื่อมั่นแนะนำบอกว่าโบสามารถช่วยพี่ได้นะให้คำปรึกษาพี่ได้ก็คือเหมือนแบบว่าพูดเป็นมั่นเป็นเหมาะยืนยันอะไรเงี้ยพี่เลยรู้สึกมั่นใจมากว่าเออโอเคพี่จะดูกับคนนี้แหละเซลล์คนอื่นก็คือไม่ได้แบบว่าแนะนำว่าพี่ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คือแค่เอาวงเงินพี่ไปดูแล้วก็บอกว่าพี่กู้ไม่ได้ ก็คิดเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเนี่ยราคาเท่านี้พี่ลองเอาของพี่ยื่นไปเงี้ยถ้ายังไงก็อาจจะไม่ไม่ผ่านหรอกเพราะว่าพี่ก็เคยยื่นมาแล้วหลายที่ก็บอกพี่ไม่ผ่าน คุณโบบอกว่า โบสามารถช่วยพี่ได้นะคุยกับธนาคารว่าเราต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกว่าให้พี่ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเออโอเคดูมั่นใจขึ้นพี่ก็เริ่มไม่ไปดูกับใครละดูที่คุณโบ โล่งใจมาก พอวันที่แบบไปยื่นโอนพี่ก็คืออยากจะให้โอนเร็วๆแหละเพราะว่าเพื่อความมั่นใจว่าเราไม่ต้องไปหาไม่ต้องไปดูตรงอื่นแล้วนะอะไรเงี้ยคือตรงนี้แหละเราโอนแล้วก็คือแบบอันเนี้ยเป็นของเราแล้วเรามีที่อยู่แล้วเราไม่ต้องไปไหนแล้วไม่ต้องไปเช่าไม่ต้องไปอะไรแล้วอืมอย่างเงี้ยก็คือดีใจมากเลยที่คุณโบสามารถ ทำให้ฝันพี่เป็นจริงได้ <laughs> พี่คิดว่าแตกต่างมากเพราะว่าปกติก็คือพี่ไปคุยกับเซลล์คนอื่นอะไรเงี้ยพาพี่ไปดูบ้านยื่นเอกสารอะไรแล้วก็บอกว่าพี่ได้เท่านี้นะกู้ไม่ได้ก็คือจะเงียบไปเลยไม่ได้แบบว่าส่งกลับมาว่าเออพี่ดูหลังนี้ไหมหรือว่าเนี่ยพอจะช่วยเนี่ยพี่ต้องยื่นเอกสารอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาดูกับคุณโบนี่คือคุณโบบอกเลยว่าพี่ต้องยื่นอันนี้ติดต่อตลอดเวลา คือให้ความมั่นใจอ่ะไม่ได้เงียบหายไปอ่าอันนี้ไม่ได้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวพี่เอาอันนี้นะเออก็คือมีคำแนะนำให้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบทำให้เรารู้สึกแบบเออมั่นใจว่า มีคนช่วยแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ